โอ้ปรุงแจ่วแซ่บๆก่อนนะ โอ้แจ่วเพียคักๆเลยพี่น้องเอ้ยเข้ามา ข้าวคั่วข้าวคั่ว ข้าวคั่วหอมๆเลย คุณยายหลอนนี่พี่น้องคักเลยเด้พี่น้อง มาปรุงแจ่วปรุงแจ่วเด้พี่น้องเด้อ ปรุงแจ่วก่อน ใส่พริกลงไปข้าวคั่วแล้วก็พริกลงไปจะใส่หลายพริกนี่มันเผ็ดแห้ง บอกเลยว่าเผ็ดแห้งดี บรรยากาศอยู่ตรงไฮ่ตรงนาพี่น้องใส่ผงนัวเข้าไปหลายๆจงคัก <laughs> ตามด้วยน้ำปลาพี่น้องปรุงแจ่วอยู่ตรงไฮ่ตรงนาได้พี่น้องเด้อสูตรง่ายๆบ้านเฮานี่แหละง่ายๆเลย เบิ่งดู มีที่เด็ดผมเด้ นี่ที่เด็ดพี่น้อง บีงัวเฮาเอ็ดขมๆไว้ ว้า ขมเปียตายบ่เหลืองวะ <laughs> แต่ว่า เดี๋ยวซอยพี่น้องเด้อ ได้เนื้อมาสดๆเลยแต่เช้า ให้น้องเปียวโอ้ยเพื่อจะได้กินว่ะ จนสวย แบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับเด้อ ปึ๊บนี่ น้องมา คักเลยบัด จักตอนมึงดู ปาดกินนี่แหละพี่น้อง <laughs> มาพี่น้องมา จวดๆเลย แซ่บของแท้เลยเนื้องามขนาด